โอ้ย พี่น้องเอ้ย เวลาไวเหมือนโกหก กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆ พี่น้องจ้า วันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 20 เฮ้ย เมื่อยพี่น้อง ฮอดยามนามาอีกแล้ว ตาย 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 พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดนาแล้วอยู่บ่แนวนี้ ซะมาเมื่อยแท้ เมื่อยย้อนแดดพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ พ่อกับลูกออกมาหันตีนรถไถแต่เช้าๆ ไถตะกร้า เตรียมสิเอากล้าลงนาดำนาพี่น้องเอ้ย ยามไฮ่ยามนามาฮอดแล้ว ชาวนากะ แต่ละคนก็พร้อมเพรียงกันเนาะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นมาเห่ากูเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้ มึงเห็นกูเป็นผีแหละบักอันดำ โอ้ย บักตายเน่ามึง ฝนก็ตกเร่งตั้งแต่ปุ้นแล้วพี่น้อง แล้วก็เห็ดปวกออก แล้วก็ยังบ่ตกเลยฝนก็ได้ รอยเห็ดปวกเน่าแล้วคือ <coughs> บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เสียงรถไถได้กลิ่นอายดินนะโก้ย เฉพาะคนมันจังเฒ่าเร็วนะพี่น้องเนาะ คือว่าแป๊บๆ ดูต้นมะเขือนะพี่น้อง คราวเดียวเต็มสุม งุ่มเฮ็ดหยังเนาะ มันใหญ่ล่ะ ต้นมะฮุ่งก็สิเป็นดอกล่ะท่านผู้ชม ในต้นที่มันกินกับ ที่กินกับลาบนะพี่น้อง กำลังใหญ่ ต้นนั้นก็กำลังใหญ่พี่น้อง ต้นมะฮุ่ง เพิ่นมักฝุ่นอะลีเนาะ งามบ่เมือบขึ้น มันก็เฟืองไว้ให้งัว งามพี่น้อง งาม เครื่องปลูกงาม พอดีแท็กใส่ปุ๋ยที่เฮาซื้อมา ไปซื้อต้นไม้กับบ่าวหมี กับน้ำยาอีสัง ผักแพว นี่ใส่ลาบ ยามดำไฮ่ดำนาเนาะพี่น้อง ทางนี้มีต้นบักยม ต้นผักขา แล้วก็ต้นบักขาม สิเป็นขามหวานหรือขามหยังเด้ เอ้า อยู่ที่นี่ก็มีต้นมะเขือท่านผู้ชม อ้า ทิ้ง เกิดบ่อนอันกองที่เฮาเอาใบไม้ใบหยังมาให้พี่น้องเอ้ย ต้นบักยมก็เป็นจุบเป็นจุบอยู่ จะให้ดีแท็กย้ายออกก่อน ไปไว้แต่ละแจนา <coughs> กอไผ่ บรรยากาศโคตรงามเลยค่ะท่านผู้ชม ต้นไม้ก็เขียว ພໍ່ກັບລູກເອີ້ນອະໄລກັນ? ມີແຕ່ບົ້ງກະເລັນມາກັດ. ຢ່າໃຫ້ກູເຫັນມຶງນະ. ອັນນີ້ຕົ້ມຜັກສົ້ມພໍດີພີ່ນ້ອງ ເຕັມເລີຍ ຜູ້ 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 ຜັກສົ້ມພໍດີໄວ້ແກງໃສ່ເຫັດ ເຫັດປວກກໍໄດ້ ເຫັດກໍກໍໄດ້. ຄັນເຮົາສົມມຸດເຮົາບໍ່ມີຜັກຕິວນະ. ອ້າວ ຊິໄປໃສນະ? <coughs> ສົມມຸດເຮົາບໍ່ມີຜັກຕິວເນາະ ໃສ່ຜັກສົ້ມພໍດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຕົ້ນມະກູດ ພໍໄດ້ໃສ່ແຕ່ຄອບຄົວເນາະພີ່ນ້ອງ ນານໃຫຍ່ຄັກ. ນີ້ຕົ້ນມະມ່ວງແອັບເປິ້ນ ທີ່ເຫັນຫົວວັນນັ້ນເນາະ ຊື້ມາກັບບ່າວມີວັນນັ້ນ. ຕິດເລີຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຕິດເລີຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ນບັກສີດາກະໃຫຍ່ເມືອບໆຂຶ້ນ. ອັນນີ້ຕົ້ນຊົມພູ ປາດເທ ພໍ່ກັບລູກເຮັດສວນກວ້າງຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ ຕົ້ນນັ້ນກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດໂຄດງາມເລີຍ. ຈະມາງາມແທ້ລະ. ຕົ້ນກະຖິນນ້ອຍ ມີໄປທົ່ວສວນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນກະຖິນນ້ອຍເນາະ. ພໍ່ເພິ່ນເອົານ້ອຍຫວ່ານ. ປາກະຊິເອົາລົງຢູ່ບໍ່ປີນີ້ ຫຼືແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ? ປາເກົ່າກະຍັງເນາະ ຍັງຫຼາຍສ່ຳໃດບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ເບິ່ງຊິຍ່າງໄປເບິ່ງກໍໄຜ່ ພໍໄດ້ແທກພັງໄວ້. ໂອ້ຍ ຕື່ນມານະເອີມ ພີ່ນ້ອງ ທຳໄມເອີມໃສ່ກ້ອງ ກະເພາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິກິນຫຼວງກິນຫຼາຍດອກ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ສອງໜໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ໜໍ່ໄມ້ອອກສອງໜໍ່. ຕື່ນມາຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນເອື້ອມ. ພີ່ນ້ອງ ສອງໜໍ່ ພີ້ ພີ້ ຂຶ້ນສູງແລ້ວນີ້ນະ. ອຸ້ຍ ພໍ່ມຶງ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ໜໍ່ທີສາມພີ່ນ້ອງ ນີ້ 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 ສອງໜໍ່ ສາມໜໍ່ ໜໍ່ໄມ້ສາມໜໍ່ ສີ່ໜໍ່ເຮີ້ຍ. ໂອ້ ເຈົ້າຢ້ານບໍ່ໃຫຍ່ບໍ່ຫະ? ຕົວນີ້ເດ້ ຕົວນີ້ບໍ່ມີ. ຫຼ້າກິນເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ ຈຶ່ງໃຫ້ມັນອອກມາ. ກໍບໍ່ທັນຖືເຂົ້າອອກມາໄດ້ ບໍ່ທັນເຮັດກິນ ຍັງຕົ້ມອັນນະວ່າ. ເຮີ້ຍ ເບ້ຍຫຍັງອັນນີ້ເຮີ້ຍ? ໃນຕົ້ນໝາກພ້າວນີ້ໄດ໋.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍອດຂ່າຫັ້ນນະ ຈິມໆຢູ່ ข้าวโพด ต้นนี้คือกันพุ้น นี่หน่อไม้กิ่งซุ่มนี่พี่น้อง พอดีแท็กเอาฝังไว้นี่ แล้วก็อยู่พุ้นต้นหนึ่งเนาะ เพิ่นตัดหญ้าให้งัวแหน่ มันเลยบางพี่น้อง เลยบาง <coughs> ต้นขนุนกำลังงามพี่น้อง กำลังแตก เพราะว่าพอดีแท็กใส่ปุ๋ยแล้วก็หด โอ้ ดินยังสุ่มๆ นี่คือกัน หากะแตก ทำปฐมวันนี้ก็ไก่สะเนาะพี่น้องเนาะ หั้นเด้พี่น้องต้นหนึ่ง หน่อไม้กิ่งสุ่ม กิมสุ่ม โอ้ หญ้างามอีหลีท่านผู้ชมจ๋า งัวส่ำสิกิน คือบ่ตัดหญ้าให้งัววะ บักหำวะ คือหันไปแต่เช้าแท้ เออ ผักขาอยู่พี้ก็มีเนาะต้นหนึ่งพี่น้อง ไปปล่อยงัวนำลูก ขึ้นต่ออีกละ งัวเข้าหลุด งามคักพี่น้องจ้า นี่ก็จะเป็นหยังกินเพิ่นแล้วตะกลาง ต้นบักนาว ต้นบักส้ม งามแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ยอดแตกออก มันก็ต้นละมุดก็ยอดแตกออก บ่าวบอย บ่าวมีซื้อมาต้นละ 350,000 พุ้น พี่น้องเอ้ย งามแท้ๆ กำลังงามเนาะ เครื่องปลูกของฝังก็ได้ มีจักต้นบักม่วงอีหยังอันบ่แตกจักเถื่อ โอ้ย มึงฮ้องหยังก็หม่อม อันนี้หมากแตงพี่น้อง ได้กินหลายหมากแล้วนะ เกิดเอง เบิ่งเปิดเบิ่งก่อน งามอีหลี แม่ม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  กระโตน พ่อบักวิน อิหยังอันนี้ เฮ็ดหยังอันนี้นะ หยังกะหม่อม หึ อยากให้แม่หยอกนะ มันแล่นวนอยู่ในตีนนี่ อันนี้พี่น้องต้นดอกไม้อันนั้นนะ เป็นดอกเหลืองๆ ต้นนี้น่าสิตาย เป็นอะไรเนาะ หน่อไม้เลี้ยงน้อง ป้าทิ้งแหนงเพิ่น โอ้ย บ่ได้เปิดกันสั่นพี่น้อง มันก็เลยสิสั่นจักหน่อยเนาะ ถ้าเปิดกันสั่นภาพมันสิบ่คมชัดเด้ แน่ ตะกร้าแต่ละปีก็หกเจ็ดตาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไถหลายเนาะ ฮะ ไฮ่นากะโค้ง ฮะ หม่องพ่อดีแท็กถมถ่านพี่น้อง อีหยังแหละนี่ บักดำ เมื่อคืนนี้งัวเจ๊ดำบ่เห็นพี่น้อง เฮาเข้ามาแล้วก็ให้ดีแท็กออกไปว่า ถือเอาโคมพี่น้องเอ้ยว่า หางัวใส่ป่า หางัวใส่ป่าออกไป เพราะว่าเห็นอยู่หลักพี่น้อง มันมาเอง เคยละไถเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมั่งก็ยังเฮ็ดนาสามท่งสี่ท่งตัวปีนี้ เพิ่นสิไหวอยู่บ่ ปีบ่มีลูกน้อยเพิ่นบ่ได้พากันเฮ็ดหลาย ปีมีลูกน้อยเพิ่นเฮ็ดนาสามท่งสี่ท่ง คือว่าแหละพี่น้อง บ่ได้ค่อยเฮ็ดเองปานใด ส่วนหลายก็สิจ้างแหน่หั้นล่ะ เฮาก็จ้างกู้ปีพี่น้อง จ้างเยอะเนาะ เยอะแฮงตัวเองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็สองท่งก็บ่เป็นท่งส่ำดอกพี่น้อง ท่งละ 20 30 ไฮ่หั้นนะ แต่ว่าเอิ้นท่งเนาะ เพราะว่ามันอยู่คนละหม่องหั้นนะพี่น้อง <coughs> ได้ข้าวอย่างหลายก็สองท่งรวมกันนะ ประมาณ 100 สอบ 100 กว่า 100 กว่ากระสอบหน่อยๆ เนาะ ไล่ค่าน้ำมัน ค่าปุ๋ย ค่าจ้างดำนาออกไปก็เหลือบ่กี่สอบเองพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน คันสิบ่เฮ็ด เขาสิว่าขี้คร้านเนาะพี่น้อง เคยเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด เฮาลูกชาวไร่ชาวนาพี่น้องจ้า เฮ็ดทุกปีเนาะ เช้านะ หากแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้า เมื่อคืนน่ะกะนอนปืดมุ้ง ปืดมุ้งขึ้นแล้วก็พัดลมถั่งใส่ มันฮ้อนเกิน อ้าวเห็ดปวกกะแม่น อ้าวเห็ดก่อกะแม่นพี่น้อง เห็ดก่อเห็ดขกกำลังออกเนาะ กะสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆท่าน ทุกๆคำติชมพี่น้อง หน้ากะผีตีคือหยังนะพี่น้อง แดดเผา